คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณทวิชเจริญวิทยเดชสร้างกุศลในโอกาสวันชาติปิทุขาศรัทธาของคุณภัทรนันท์วริศนนท์ นาวาเอกวิสิทธพงศ์ พันตำรวจเอก ทรงวุฒิคุณยุทธนาเจริญวิทยเดชร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณทวิชเจริญวิทยาเดช ให้คุณภัทรนันท์วริศนนท์ให้ท่านนาวาเอกวิสิทธพงศ์ให้พันตำรวจเอกทรงวุฒิคุณยุทธนาเจริญวิทยาเดชทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกรุดแก้วร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกุดแก้วกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ผมให้เขาไม่ได้หรอกใช่ไหมผมไปขอแม่เขาสิ ปรากฏว่าเขาขอหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เห็นว่าเรียบร้อย
ถ้าเขาขอได้ก็มันก็พูดรู้เรื่องดีฮะ
มีอยู่ตัวหนึ่ง เข้าไป วาสนาไม่ถึงตัวลายๆนะเจริญนะ เขาต้องเอามาคืนเพราะไปกัดลูกไก่เขา นี่ <laughs> ไปกัดแมวที่บ้านเขาไปกัดลูกไก่เขาเขาเลยต้องเอามือเขาไม่ฆ่าตายก็บุญแล้วนะเขาเอากลับมาคืน <laughs> แล้วมันก็อันธพาลจริงๆนะฮะ อันธพาลจริงๆนี่กลายเป็นเรื่องเดรัจฉานไปแล้วนะฮะ แต่เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องใช่ไหมฮะ อกุศลชนกกรรมก็นำเกิดเป็นเดรัจฉาน กุศลเข้าไปเบียดเบียนอกุศลชนกกรรมก็คือ ทำให้เขาพ้นจากความทุกข์ก็หล่นแล้ว มันไม่ใช่เป็นลงไปตามเส้นที่เราคิดนะอย่างที่เราเข้าใจ จากนั้นอะไรจะเกิดขึ้น เราไม่ทราบได้กับชีวิตของเรา สรุปไว้กองตรงที่ว่าเรามีกรรม นำเกิด และกรรมที่นำเกิดสำหรับเราก็แน่นอน เป็นกุศลกรรม เป็นผลของกุศลกรรมนำเกิด ผลของกุศลกรรมนำเกิดนี้เราเรียกกันว่าชนกกรรม แล้วเราก็มีความสุขเจริญเติบโต จะตลอดชีวิตหรือไม่ตลอดชีวิต ตัวอุปถัมภ์ค้ำชูก็มี ตัวที่ทำหน้าที่เบียดเบียนให้ได้รับความทุกข์ยากลำบากก็มี ตัวที่ทำหน้าที่ตัดรอน ให้ขาดสะบั้นไปก็มี เรามาดู ตัวที่ตัดรอนให้ขาดสะบั้นไป ซึ่งเราเรียกกันว่าอุปฆาตกรรม เพราะเราเข้าใจสิ่งที่นำเกิดแล้วเรียกว่า ชนกกรรม สิ่งที่ช่วยอุปถัมภ์ชีวิตเราแล้วเรียกว่า อุปถัมภกรรม และสิ่งที่เบียดเบียนชีวิตเรา ก็ทราบแล้วว่าเป็นอุปปีละกกรรม ตอนนี้มาถึงอุปฆาตกรรม ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้มันเกิด ไม่อยากให้มันมี แต่มันก็เกิดได้ แล้วก็มีได้ นะเกิดได้แล้วก็มีได้ทั้งทางที่ดีและทางที่ไม่ดี อุปฆาตกรรมนะครับ ทางที่ดีเป็นอย่างไร ทางที่ไม่ดีเป็นอย่างไร เราไม่อยากได้ยินได้ฟังทางที่ไม่ดี แต่อยากได้ยินได้ฟังทางที่ดี แต่ชื่อมันไม่ค่อยดีอุปฆาต ใช่ไหม ไม่เหมือนอุปถัมภ์ มันต่างกันนะ อุปถัมภ์นี่แหมส่งเสริมไม่เด็ดเดี่ยวดีมากเลย แต่อุปฆาตนี่มันตัดนะฮะตัดรอนกรรมอื่นๆฉะนั้นกรรมอื่นๆก็หมายถึงว่าไม่ใช่กรรมชนิดเดียวกัน นะกรรมอื่นๆนั่นก็ ฝ่ายตรงข้ามกัน กุศล ก็ตัดรอนอกุศล อกุศลก็ตัดรอนกุศล แต่ให้เราได้เข้าใจว่า ความตัดรอน ของกุศลเนี่ย เด็ดเดี่ยว แล้วก็ เด็ดขาด ไม่ได้ตัดรอนชั่วคราว แต่ฝ่ายอกุศลมาตัดรอนฝ่ายกุศลเนี่ย ตัดรอนไม่ได้เด็ดเดี่ยว ไม่เด็ดขาดหรอกครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะพูดกันแบบไม่ต้องมองตำรา นะฮะ คนทำบาป ผลของบาปที่จะส่งผลนะ ได้เก่งที่สุดก็คือ มหาอเวจี ไม่มียิ่งไปกว่านี้อีกแล้วนะ ไม่มียิ่งไปกว่านี้แล้ว มหาโมคคัลลานะก็เคยตกนรกในอเวจีมาแล้ว แต่พ้นจากผลของการตกนรกอเวจีแล้วมันมีวันพ้น พ้นมาแล้ว อเวจีไม่เคยประหารใครให้สูญพันธุ์ไปเลย ตกอเวจีสักกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านปีกี่อสงไขยปีก็ตาม มันมีวันหมด อย่างเช่นเทวทัต ก็ตอนนี้ก็ตกอยู่ใน อเวจี ในนรกอเวจี แต่ก็มีวันหมด แล้วก็พระพุทธเจ้าพยากรณ์เทวทัตไปด้วย สิ้นจากบาปในอเวจีแล้ว เทวทัตพ้นมาแล้วก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้ตรัสรู้เป็น พระปัจเจกพุทธเจ้า โอ้ ดีกว่าเรา เรานี่ยังไม่มีพุทธเจ้าองค์ไหนพยากรณ์นะใช่หรือเปล่า ขนาดอยู่ในมนุษย์เนี่ยนะฮะ พระพุทธเจ้ายังไม่พยากรณ์พวกเราเลยนะ ว่าจะได้เป็นพระพุทธปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยยังเลยนะเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย ไม่มีใครได้รับพยากรณ์นะ แต่เทวทัตอยู่ในอเวจีนะ พระพุทธเจ้าพยากรณ์ พ้นจากอเวจีแล้วจะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เองนะครับ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็รองมาจากพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสัมมาสัมพุทธะ ตรัสรู้แล้วสอนให้ผู้อื่นได้รู้แจ้งพ้นตามได้ด้วย แต่ปัจเจกพุทธะตรัสรู้แล้ว สอนให้ผู้อื่นได้รู้ตามไม่ได้ เพราะบารมีน้อยกว่ากัน เพราะฉะนั้นก็พ้นได้เฉพาะตัว ซึ่งไม่เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ้นแล้วยังให้ผู้อื่นพ้นตามได้ด้วย แต่ถึงกระนั้นก็ดีกว่าเรา คือตกนรกอยู่ในตอนนี้นะได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า ว่าพ้นจากอเวจีแล้วก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งต่างกันกับเรา พ้นจากมนุษย์แล้วจะได้เป็นอะไรยังไม่รู้เลย นะฮะ จะขึ้นหรือจะลงยังไม่รู้เลย ไม่มีใครพยากรณ์เราได้นะฮะ แต่เราก็พยากรณ์ตัวเราเองได้ถ้าเรียนธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะหัวเลี้ยวหัวต่อ ระหว่างภพนี้กับภพใหม่นั้นมันอยู่ที่อารมณ์ ให้เข้าใจนะฮะ อยู่ที่อารมณ์ ถ้าวินาทีสุดท้ายเรามีอารมณ์ที่เป็นกุศล จะเป็นกรรมอารมณ์ที่เป็นกุศลหรือกรรมนิมิตอารมณ์ที่เป็นกุศลหรือคตินิมิตที่เป็นอารมณ์เป็นกุศล แปลอันว่า ไม่ต้องไปเหมือนอย่างกับเทวทัต นาพ้นจากทุกขติ นรกก็ไม่ไปเปรตก็ไม่ไปอสุรกายก็ไม่ไปเดรัจฉานก็ไม่ไปสู่สุคติด้วยอารมณ์ที่เป็นกุศล แต่ถ้าวินาทีสุดท้าย อารมณ์เป็นโทสะ ตกใจหวาดกลัวโกรธพยาบาทเสียใจ ลงสู่นรกทันที นะฮะ แต่ถ้าวินาทีสุดท้าย มีโลภะยินดีติดใจปรารถนาอยากได้ ยึดเหนี่ยวอยู่ในณที่ใดที่หนึ่งจิตใจนะฮะ ก็เป็นเปรตเป็นอสุรกายเฝ้าที่นั่น ผมยังกลัวเลย เป็นเจ้าสำนัก อันตรายนะฮะ ไปยึดว่าสำนักของเราเมื่อไหร่นะครับ นะฮะ ไปคิดว่านี่สำนักของเราเมื่อไหร่ จิตใจติดอยู่กับสำนักด้วยอำนาจของโลภะ ก็เป็นเปรตเฝ้าสำนัก เป็นอสุรกายเฝ้าสำนัก ใครไปแล้วเห็นโอ้โหสูงยืนทะมึนหน้าอาจารย์สัญชัยนะ ดำมาคึกเลย ยืนโงนเงนโงนเงนนะอสูรนะ หรือตัวขาวโพลง นั่นคือเปรตนะ ไม่ได้นะฮะ บ้านเราก็ทำให้เราเป็นเปรตเป็นอสุรกายได้ที่ดินของเราก็ทำให้เราเป็นเปรตเป็นอสุรกายได้ เงินเราที่อยู่ในธนาคารก็ทำให้เราเป็นเปรตเป็นอสุรกายได้ สมบัติเราทั้งหมดนะฮะ ถ้าติดใจปรารถนาอยู่กับโลภะ เป็นเปรตเป็นอสุรกายเฝ้าสมบัติได้ ฉะนั้นที่เขาพูดกันอยู่เสมอ ว่าโสมเฝ้าทรัพย์มาไม่ใช่ใครแล้วครับ หรืออสุรกายนะฮะ อสุรกาย เฝ้าทรัพย์ นะฮะ เปรตอสุรกายนะ ด้วยอำนาจของโลภะ หรือวินาทีสุดท้ายจิตดับด้วยโมหะ อวิชชาลุ่มหลงมัวเมา ก็เป็นอสุรกาย ขออภัยเป็นเดรัจฉาน เดรัจฉานก็ไม่ได้ไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านเรา นะ อยู่ที่บ้านเรา อยู่ที่วัดอยู่ที่สำนัก นะ จะไม่ค่อยได้อยู่ที่ป่าในดงหรอกครับ เพราะอำนาจของอวิชชามันเกิดอยู่ที่ไหนมากมันก็ไปปฏิสนธิที่นั่น หรือบางสิ่งไปเกิดที่ไหนก็ไม่รู้แต่มีคนช่วยเอามันไปไว้ที่สำนัก ช่วยเอาไปไว้ที่วัด เพราะมันเคยมีผูกพันอยู่ที่วัด มันต้องไปอยู่ที่วัด เคยผูกพันอยู่ที่บ้านก็ต้องอยู่ที่บ้าน แต่ถ้ามีอกุศล อุปถัมภ์มันเกิดเป็นดิรัจฉานแล้วแทนที่จะได้อยู่ที่เดิม ถูกเอาไปปล่อยที่โน่นถูกเอาไปปล่อยที่นี่ ไปปล่อยที่บ้านโน่นบ้านโน่นเขาไม่ให้เข้าอีกเขาก็ไล่ออกมาอีก ออกมาข้างนอกได้ หิวโหยกระหาย ไปคว้าใบตองแห้งเนอะพวกมาฟัดได้อีก กินก็ไม่ได้กินยังพวกมาฟัดต่ออีก เดินเดินไปไปขวางทางเท้าเขาเขาก็เตะให้อีก เดินเดินไปรถมาเฉียวกระเด็นอีกไส้ทะลักอีก นั่นคือ อกุศลอุปถัมภ์อกุศล ถ้าตายก็อกุศลอุปฆาตอกุศล นะฮะ ตัดรอน เพราะฉะนั้น ชีวิตนะ ขอให้เราได้เข้าใจ มีอะไรที่แน่นอนได้บ้าง อันนั้นเราก็ต้องศึกษาซะและเราก็จะได้ไม่ประมาท ไม่ประมาทนี่ต้องเข้าใจนะว่าไอ้ที่ว่าไม่ประมาทนั้นหมายความว่าอะไร ไม่ประมาทก็หมายถึงไม่มีสติขาดสติ นี่สติมันอยู่ที่ไหนบ้าง สติไม่ได้อยู่ที่สตังค์ ขาดสติก็ขาดสตังค์ไม่เหมือนกันนะฮะ ใช่ไหม มีสตังค์แต่ขาดสติ มีสติแต่ขาดสตังค์หรือขาดทั้งสตังค์ขาดทั้งสติหรือมีทั้งสติมีทั้งสตังค์ <laughs> มันย่อมเป็นไปได้ แต่ระหว่างสติกับสตังค์อันไหนดีกว่ากัน สติดีกว่าแต่ถึงไงก็มีสตังค์ด้วยก็ดี <laughs> ใช่ไหม ถ้ามีแต่สติไม่มีสตังค์ก็หิวเอาเรื่องขึ้นเหมือนกันนะ แต่ไม่ตกนรกนะ มีสตังค์แต่ไม่มีสติอิ่มปากอิ่มท้องแต่ตกนรกนะ ไปทุคติไปอบายภูมินะ ฉะนั้นเราต้องเลือกไอ้ที่มันดีที่สุดนะ มีสติดีกว่า นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ เรียนนะฮะ เรียนเพื่อให้รู้จัก สติมีอยู่ที่ไหนบ้าง มีอะไรบ้างถึงจะถือว่ามีสติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ มีธรรมะคำสอนพระเจ้าเป็นอารมณ์นี่เรามาเรียนธรรมะนะ เราก็ต้องเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์มันกว้างขวางนะ คุณของพระพุทธเจ้า9ประการเอามาเป็นอารมณ์ได้ทำให้เข้าถึงสุคติได้ เทวโลกได้ นะฮะคุณของพระพุทธเจ้านะแต่จะเอาคุณของพระพุทธเจ้ามาเจริญสติให้ถึงขั้น ฌานเกิดอภิญญาเกิดไม่ได้นะฮะ ธรรมานุสติก็ไม่ได้ สังฆานุสติก็ไม่ได้ แต่ได้สุคติได้เทวโลกนี่ได้ แต่จะให้เข้าถึงฌานเข้าถึงอภิญญาพุทธานุสติธรรมานุสติเข้าที่ไม่ได้ ฉะนั้นท่านจะมาทำกรรมฐานหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ กรรมฐานนี้ไม่สามารถที่จะนำจิตของท่านเข้าถึงอัปปนาเข้าถึงฌานเข้าถึงอภิญญาเข้าไม่ได้ ต้องให้เข้าใจอย่างละเอียดลึกซึ้งเพราะว่าคุณของพระพุทธเจ้านั้นละเอียดลุ่มลึก ในยากต่อการที่จะเอาจิตไปจับอยู่ที่ใดที่หนึ่งได้เพราะกว้างขวางมากมาย สุขุมคัมภีรภาพ นั้นอารมณ์ของพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติไม่สามารถที่จะยังจิตให้เข้าถึงอัปปนาได้ แต่ยังจิตให้เข้าถึงคณิกะเข้าถึงอุปจาระได้ ต้องเข้าใจฉะนั้นสติเนี่ยที่เป็นไปในพุทธเจ้าเป็นไปในธรรมะคำสอนเจ้าเป็นไปในสงฆ์สาวกของพุทธเจ้า นะเป็นไปในทางสุคติเทวโลกได้ ดาพุทธาสติธรรมานุสติสังฆาศีลานุสติ จาคานุสติเทวตานุสติ แล้วก็ อสุภะ นั่นหมายถึง ร่างกายที่ มีเป็นสิ่งปฏิกูล นะกายคตาสตินะนึกไม่ออกกายคตาสติ นะกายคตาสตินี่เข้าถึงอัปปนาได้ แล้วก็ เทวตานุสติหรือถึงเทวดา ก็ทำให้ได้สุคติเทวโลกได้ แล้วก็ ระลึกถึงคุณของพระนิพพานเป็นอารมณ์ ก็ได้ ระลึกถึงความตายจะมีแก่ชีวิตเราเป็นอารมณ์ก็ได้ แล้วก็ระลึกถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็ได้สตินะฮะ แล้วลมหายใจเข้าใจออกนี่สามารถทำให้เข้าถึงอัปปนาคือฌานปฐมฌานถึงปัญจมฌานได้ ฉะนั้นสติที่เป็นไปในสติ10ประการเนี่ย ถ้าเราระลึกข้อใดข้อหนึ่ง ก็สามารถที่จะ ทำให้ชีวิตเนี่ยพ้นจากทุกขติพ้นจากอบายภูมิได้ มีสติอยู่กับ สติ10ประการนะฮะเขาเรียกว่า อนุสติ10สติตามระลึก10ประการดังกล่าวแล้วนี่พ้นจากทุกขติพ้นจากอบายภูมิได้ นี่คือที่พึ่งของชีวิตเรา นะให้เราได้เข้าใจนะครับ นะธรรมานุสติ เราเรียนธัมมะนี่ ระลึกถึงกรรม ผลของกรรม ก็ทำให้พ้นจากทุกขติพ้นจากอบายภูมิได้ ธรรมานุสติ ระลึกถึง รูปลึกถึงนามตามรู้รูปตามรู้นามตามรู้ขันธ์ห้า ก็ทำให้เข้าถึง ญาณเข้าถึงมรรคญาณถึงผลญาณได้ ทางเดินของชีวิต นะอารมณ์ที่เป็นที่เกาะเกี่ยวยึดเหนี่ยวของชีวิต ขั้นต้นเราเรียกกันว่าทานอนุสติ10ก็ได้ นะสมาธิทั้งหมดมีอยู่40แบบก็ได้ หรือศีลมีศีลเป็นอารมณ์ก็ได้ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเป็นอารมณ์ก็ได้ ล้วนเป็นที่เกาะเกี่ยวยึดเหนี่ยวให้ล่วงพ้นจากทุกขติอบายภูมิได้ทั้งนั้น แต่ก็น่าอัศจรรย์ คำสอนของพระพุทธเจ้า เรียนแล้วจะเห็นได้ว่ามีที่เกาะเกี่ยวยึดเหนี่ยวของจิตใจมีมากมายเหลือเกิน แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า หมู่มนุษย์ไปสู่ สุคติ เหมือนเขาโค ไปสู่ทุคติเหมือนขนโค น่าอัศจรรย์ ทำไมเป็นอย่างนั้น ในเมื่ออารมณ์ที่จะนำสู่สุคติเนี่ยมีมากมาย แต่ได้ไปสู่สุคติทันทีเนี่ยเหมือนเขาโค ลงสู่ทุคติทันทีเนี่ยเหมือนขนโค คิดถึงพ่อเราแม่เราญาติเรา ไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้ ไปอยู่ในฐานะเป็นเขาโค หรือเป็นขนโค เราก็ไม่รู้ ฉะนั้น เรียนซะ เราจะได้หาที่พึ่งหาที่เกาะหาที่ยึดเหนี่ยว ชีวิตนะ มันอยู่ที่อารมณ์นะฮะท่านทั้งหลายครับเรียนให้สูงสุดแล้วนะฮะชีวิตได้อยู่ที่อารมณ์ ได้อารมณ์ที่ดีก็ได้สู่สุคติเทวโลก ได้อารมณ์ที่ไม่ดีก็ลงสู่ทุคติอบายภูมิ แต่ทำไมไปสู่สุคติเป็นเพียงแค่เขาโค ไปสู่ทุคติทำไมจึง เหมือนดังขนโค เรียนไปแล้วก็จะพบว่า ชีวิตเราขาดความรู้ถูกขาดความเข้าใจถูกเหมือนขนโค ชีวิตเรามีความรู้ถูกเข้าใจถูก เหมือนเขาโค เห็นผิดรู้ผิดเข้าใจผิดเหมือนขนโค รู้ถูกเห็นถูกเข้าใจ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณทวิชเจริญวิทยเดชสร้างกุศลวันชาติปิตุขาศรัทธาของพัฒนันวริศดลศรัทธาของท่านนาวาเอกวสิทธพงศ์ ศรัทธาของท่านพันตำรวจเอกทรงวุฒิคุณยุทธนาเจริญวิทยาเดช นะขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดนะต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกุลแก้วร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกุลแก้วกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณทวิชเจริญวิทยาเดชคุณพัฒนันวริศนนท์นาวาเอกวสิทธพงศ์พันตำรวจเอกทรงวุฒิและคุณยุทธนาเจริญวิทยาเดชพร้อมทั้งท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สวงส่อง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลง อบาย